เอาพูดเลย
หากินด้วยตนเองคือหากินตามไร่นาสัตว์ของเรา ไม่ใช่ไปหาที่อื่นไม่ได้ซื้อ มีสระมีปลา อยากกินปลาก็ไปตกเอามาย่างมาต้มมาอะไรกิน
อันนี้คือหนูนานะครับ
ทำเกษต
หนูนาบ้านเรานะครับ
ร
หนูนาครับผม
ทำเกษตร
ตอนนี้พ่อกำลัง
ต้น
ทำธุรกิจอยู่นะครับ
มี
ก็คือธุรกิจมีนาด้วยครับ
ต้น
มีไร่
มีเนี่ยมีสวนในสวนเรามีต้น
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ
ถั่วเรียน มี สารพัดอย่างเกษตรพอเพียงอ่ะในบ้านเลขที่1บ้านหนองกระทุ่ม
ดีใจนะครับ
ตำบลหนองแรดอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ชื่อนายสมบูรณ์ภักดีไสย์
ครับ
อย่าให้
เนี่ยหนูเราย่างเองนะฮะหนูเราย่างเอง
อย่าให้มัน
ถ้าไม่ย่างก็ไม่ได้กินนะฮะเพราะมันไหม้ฮะ
ให้มันก่อน
<laughs> นี่คือบรรยากาศแถวบ้าน หนองกระทุ่มนะครับ อยู่ที่โคราชนะฮะ
ถ่ายที่ไหน ต้นไม้ สวนไอ้ผลไม้มีทุกอย่าง
สวนไม้ มีหมดทุกอย่างนะฮะ
ดูที่
ตั้งแต่สากเบือยังเรือรบนะครับ มีหมดเลยครับ มีกล้วยมี มะโหนกมะนาว ลำไยนะฮะ
ถ่ายเขาดูเลยเนี่ยต้นไม้น่ะถ่ายเขาดูเลย
ครับ
ผลไม้น่ะ พอเพียง
พ่อ bye bye ท่านผู้ชมหน่อย bye bye
บาย
เจอใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามกด
นี่
Subscribe ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ และลืมกดติดตามนะครับ ผมได้ค่าโฆษณาด้วยครับ สวัสดีครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ